ก็ตัดไม้พะยูงมีความผิดถูกยึดทรัพย์ และจำคุกจริงๆ1-20 ปีนี้ก็มีอยู่เพียงแต่ว่าการลงโทษเนี่ยจะถูกตัดสิน บทไม่ค่อยหนักนะครับ
การสร้างกระแสการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้ไปถึงลูกถึงหลานนะครับ ตรงนี้ช่วยได้เยอะ
เจ้าหน้าที่จากศูนย์เฉพาะกิจป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้พะยูงในพื้นที่ป่ามรดกโลกป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ทำการเขตการจัดการอุทยานแห่งชาติทับลานที่ 3 หรือว่าคลองน้ำมันสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในอำเภอนครบุรีจังหวัดนครราชสีมาต้องใช้ชีวิตนอนกลางดินกินกลางทรายมานานถึง 4 เดือนเต็มเพื่อภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่คือการปราบปรามกลุ่มผู้กระทำผิดลักลอบตัดไม้พะยูงในป่ามรดกโลกแห่งนี้ ของกลางไม้พะยูงทั้งแบบแปรรูปและแบบท่อนมูลค่ากว่า 80 ล้านบาทรวมทั้งอุปกรณ์ยานพาหนะในการกระทำผิดที่เจ้าหน้าที่ศูนย์เฉพาะกิจตรวจยึดได้ถูกวางเรียงรายเพื่อดำเนินการตีตราโดยไม้ของกลางจะถูกเก็บรักษาเอาไว้ในพื้นที่ศูนย์เฉพาะกิจก่อนเคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาที่อำเภอวังน้ำเขียว ด้านนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ระบุว่าปัญหาขบวนการลักลอบตัดไม้พะยูงถือเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติที่รัฐบาลให้ความสนใจจึงมีการบูรณาการกำลังจากหลายฝ่ายร่วมกันอย่างไรก็ตามขบวนการเหล่านี้มีความโยงใยกับขบวนการค้าสัตว์ป่าและขบวนการของเถื่อนดังนั้นจึงมีมาตรการใช้กฎหมายยึดทรัพย์กับผู้กระทำผิด
ซึ่งตอนนี้เราได้มีการส่งคดี สำคัญนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยให้กับทางปปงนะครับ ก็คงจะ รอดูว่าทางปปงจะดำเนินการต่อไปยังไง ซึ่งเดี๋ยวเราในส่วนของทางกรมอุทยานก็จะทำหนังสือไปสอบถามความก้าวหน้า
นอกจากนี้ทางกรมอุทยานจะร่วมมือกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อเข้ามาดูแลคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ให้ดีขึ้นจะได้ไม่ต้องไปรับจ้างตัดหรือขนไม้พะยูงนอกจากนี้จะดำเนินการกดดันในระดับประเทศเพื่อให้ความต้องการซื้อไม้พะยูงจากต่างชาติลดน้อยลง ด้านพันตำรวจเอกศรีหนาประยูรรัตน์เลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้ระบุว่าขบวนการลักลอบตัดไม้พะยูงถือเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินโดยปปง.จะติดตามร่องรอยทางการเงินเครือข่ายคนร้ายที่สนับสนุนให้ตัดไม้พะยูงเพื่อทำการอายัดทรัพย์โดยขณะนี้มีหลายคดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการการเชื่อมเส้นทางการเงินซึ่งต้องอาศัยพยานหลักฐานรวมทั้งอาศัยความร่วมมือกับสถาบันการเงิน
ในส่วนของปปงเองเนี่ยนะครับผมเรียนว่าเดิมก็เป็นนโยบายรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ ของเราเองก็คงทำตามกฎหมายนะครับซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับก็จะเป็นทุกยุคทุกสมัยในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่ มีการแก้ไขกฎหมายนะครับเพิ่มความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติเป็นความผิดมูลฐานนะครับตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 2556 เป็นต้นมาเนี่ยเราก็มีหลายคดีที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้ครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเราก็จะ ดำเนินคดีด้วยการในส่วนของปปงก็คือเรื่องของการเข้าไปยึดอายัดทรัพย์สินของนายทุนที่อยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะยิ่งพวกโรงเลื่อยอะไรต่างๆนะครับซึ่ง มีบางคดีที่ไปพบไม้ในโรงเลื่อยอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะยึดโรงเลื่อยนะครับเพราะถือว่าผู้ที่เป็นนายทุนเนี่ยเป็นโรงเลื่อยเนี่ยก็ต้องได้ประโยชน์นะครับ
ทั้งนี้ทีมข่าวเฉพาะกิจนิวทีวียังเกาะติดภารกิจปราบปรามการลักลอบตัดไม้พะยูงในพื้นที่มรดกโลกอย่างต่อเนื่อง โดยตอนต่อไปจะนำเสนอการทำงานของหน่วยปฏิบัติการเสือดำหนึ่งในกองกำลังสำคัญของปฏิบัติการครั้งนี้ ทีมข่าวอาชญากรรมนิวทีวีรายงาน